โอ้โห กลับมาก็ขอบอกได้เลยว่าใช้เวลาไปเยอะแยะเลยแต่แปะขายขวดนะครับอ๋อขอบคุณครับ ขอกินน้ำนิดนึงครับ พูดมาชั่วโมงกว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้กินน้ำเลย ขอบคุณน้องเฟรมด้วยนะครับอ่ะ กลับมา กลับมาเรื่องของ accessory ที่ผมพูดไว้ คืออย่างนี้ครับ ตัวนี้ นี่คือ accessory ใหม่ ที่เพิ่งจะเข้ามาถามว่ามันดียังไงสำหรับใครที่เอ่อถนัดใช้เรื่องกบ นะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับนะครับ มาครบทุกอย่างเลยทั้งที่จิ้มหัวคิวให้ช็อคฝนติดนะครับมีที่ตะไบคิวตะไบหัวนะครับแต่งหัวมีที่แต่งหัวคิวนะครับ มีกบเหลามีตัวฝนซึ่งเป็นอลูมิเนียมครับ และถามว่าดียังไงที่ผ่านมาที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกครับแล้วก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่าความแข็งแรงมันไม่มีนะครับ เวลาเราจะดันเข้าไปสุดหรือว่าเราดันแค่ต้องการแค่ครึ่งเดียวเนี่ย การ control การจับหยิบเนี่ย เป็นพลาสติกมันจะเล็กๆแล้วก็นิ่มนะครับหัวคิวบางอันมันแข็งมันต้องใช้ความแข็งแรง ในการตั้งศูนย์ให้ตรงแล้วก็หมุนไม้คิวเนี่ย มันจะสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็ขอบอกเลยว่าผมนอกจาก จับของจริงมาแล้วทะมัดทะแมงแล้วก็ใช้งานดีครับนะครับแล้วก็คมทีเดียวอันนี้ทำมาเพื่อเพื่อเพื่อการ ตกแต่งหัวคิวโดยเฉพาะเลยนะครับ ของดีจริงๆครับของดีจริงๆใครที่สนใจก็ไปดูได้นะครับมีที่ ยู เค Snooker Shop นะครับ นี่น้องเฟรมก็เก็บภาพมาเกือบทุกมุมเลย นะครับอ่ะมาต่อกันเรื่องภาพ ใครที่กำลังหารูปจะเอาไว้ตกแต่ง ห้อง วี ไอ พี ของคุณ แล้วก็หรือว่าจะเอานำไปติดที่โต๊ะ Snooker ของคุณหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ นี่นะครับ ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้มีจำหน่ายซึ่งไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆนะครับซึ่งมีจำหน่ายก็มีจำหน่ายที่ ยู เค Snooker Shop นะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าจะมีนักกีฬา Snooker ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าเป็นภาพการ์ตูนล้อเลียน นะครับ ซึ่งไม่ได้หาซื้อกันได้นะครับในท้องตลาดผมบอกก่อนเลยนะครับ อ่าให้ดูนะครับ ผมเก็บมา คุณไปเลือกได้เลยครับ นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นกรอบแบบนี้นะครับก็คือคุณต้องไปเข้ากรอบเองนะครับแต่ว่ามีเป็นเซตเลยครบ ทุกคอลเลกชันน่าจะประมาณแปดสิบรูป ใช่ป่ะใช่ป่ะเฟรมถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะเกือบแปดสิบรูปเอ้ยไม่ใช่แปดสิบรูปน่าจะน่าจะ เกือบครบอ่ะเอาเป็นว่าครบอ่ะ ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะข้อมูล มีเยอะมากเลยครับแต่ว่าเป็นเซตคอลเลกชันของมัน น่าจะประมาณ อืม ร่วมสามสิบใบหรือสามสิบรูปเนี่ยเป็นเซตเซต
สมัยก่อนเขาไม่ยอมขายเนอะ
เออสมัยก่อนไม่ขายนะครับแต่ ล่าสุดนี้ อนุญาตแล้วนะครับก็คือใครที่สนใจอยากจะได้เก็บไว้นะครับ อันนี้เป็นภาพเก็บส่วนตัวนะครับซึ่งตอนนี้ก็ อนุญาตนำมาจำหน่ายแล้วนะครับ
ไม่ใช่อันในนี้นะอันใหม่นะ
อันนี้อันนี้อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ว่าของใหม่คือจะไม่มีไม่ได้อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับบอกก่อนใครที่สนใจก็ติดต่อไปที่ ยู เค ได้เลยนะครับบอกว่าสนใจเรื่องรูปนะครับก็จะได้เป็นเซตเลยครับใหม่ๆนะครับ อ่า
<laughs> นี่บอกว่า
ไหน นี่ ไหนใคร
นี่
เออแจกครับ อะไร อี พี ละหนึ่งชิ้นสำหรับ <laughs> อ๋อเคคุงไอที่แต่งหัวเหรออืม
นี่อัน
เดี๋ยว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 จัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเอาคัตเตอร์ไปอัน <laughs> เอากบไปตัว <laughs> อ่านะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูครับแวะไปดูได้นะครับอืม นะครับในช่วงร้อยแปด สวัสดีคุณโพสุวรรณด้วยนะครับเห็นด้วยอย่างแรงคืออะไรเอ่ยตรงไหนผมพูดไปเยอะ
กระทู้นี้ไง
อ๋อกระทู้นี้อ๋อโอเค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 นะโอเค รับทราบรับทราบ คือผมเป็นคน ก็ว่าอะไรก็ว่าตามนั้นนะอ่ะเดี๋ยวไม่มีปัญหานะครับ
จับ
อ่ะ
มีหมดยัง
ยังไม่หมดยังไม่หมดอ่าอย่าลืมนะครับใครที่กำลังสะสมเรื่องรายชื่อเพื่อลุ้นไม้คิวของช่างชัยนะครับก็อย่าลืมนะครับทำตามกติการายชื่อจะได้แรนดอมเดี๋ยวจับกันใน อี พี สุดท้ายนะครับนี่คือของรางวัลให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ วันเกิดนะครับวันเกิดนี่กระเป๋าช็อคมาใหม่นะครับ รับรองสวยใสชไนเดอร์มีกระเป๋าช็อคแล้วแทงลงทุกลูกครับ <laughs> โหมดสุดๆเลย อ่านะครับแล้วก็อย่าลืมครับกล่องคิวนะครับ อ่า แล้วก็ของขวัญเอาละครับ เดี๋ยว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 ไปดูไม้คิวแขกรับเชิญเราก่อน อ่า อ่า เอาละครับช่วงไม้คิว ของ จันเต้ โค้ชเต้นะครับอ่า ให้ดูก่อน นะครับ ขยายนิดนึง นี่ นะครับ
ผม
ดูก่อน อ๋อนะครับ อ่า ครับ ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยบอกว่าสเปคอะไรนะครับขาวสวยหมวยอึมไม่น่าจะใช่เต้ต้องชอบคมๆแน่เลยอ่ะดูสอนสิโอ้สอนเยอะนี่สอนอาทิตย์กว่าอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ อ่า
เยอะจริง
สอนเยอะจริงๆนะครับสอนเยอะจริงๆไม่ธรรมดาสอนเยอะ นะครับ อ่า อ่ะ นี่นะครับ เจ้าของแบรนด์ นะครับสวยมามากนะครับอันนี้เรียกอะไร Snake Wood
สเน็คครับ
Snake นะ เดี๋ยวลืมถามเหมือนกันอ่ะ มาดูสเปคของ โค้ชเต้หน่อยครับ โค้ชเต้เนี่ย มีไม้คิวโค้ชเต้อันนี้หนัก สิบแปดจุดห้า นะครับเออผมก็อยากจะขึ้นสิบแปดเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าผมใช้สิบเจ็ดอยากจะลองสิบแปดอยู่เหมือนกันนะครับโค้ชเต้ก็ใช้ สิบแปดจุดห้า ครับความยาวความยาวอ้าว รู้สึกน่าจะห้าสิบเจ็ด นะครับลืมส่งความยาวมานะครับความยาวน่าจะห้าสิบเจ็ดนะครับเต้ นะครับแล้วก็ ด้ามนะครับด้ามด้ามตัวนี้เนี่ยคุณเต้แจ้งมาว่า ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ balance สี่สิบสี่นะครับ balance สี่สิบสี่
นี่นี่นี่
ฮะ
ลายนี้เขาเรียกลายงูงูครับ
อ๋อลายงูอ้าวแล้ว snake
ลายงูงูปลาปลา
อ๋อลายงูงูปลาปลา <laughs> มีคนแซว ลายงูปลา นะครับ หัวคิวนะครับดูหัวคิวนะครับหัวคิว เก้าจุดเจ็ด ครับ
เป็นหัวไทเทเนียมเหรอ
เป็นหัวหัวไทเทเนียมน่าจะมีคือคือมันก็เป็นไทเทนน่าจะเป็นไทเทเนียมนะมันมีสแตนเลสด้วยแต่ก็น่าจะไทเทเนียมแหละมือระดับนี้แล้วนะครับดูทรงหัวคิวโคตเต้หน่อยนี่
ใช่
แต่ก็ หล่อเลยวันนี้นะครับอ่า อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งลายงูปลาปลา <laughs> โอเคคุงแซวลายงูแต่คนแทงอ๋อคนแทงปลาสำหรับผม <laughs> เออ อ่ะให้ดูให้ครบก่อนนะครับ นี่คือไม้คิวที่โค้ชเต้ใช้อยู่นะครับ
กี่จำปาคุณปั่น
นะ
กี่จำปาคุณปั่นหก
โห
หกหกจำปา
ผม ผมต้องเอามานับหกจำปาอ๋ออย่างนี้เรียกหกจำปาคือสี่แล้วก็ตรงนี้สองถูกป่ะไอ้ตรงนี้เรียกสองป่ะ นะ
ครับ
อ๋อ
ไอ้นี่เขาแซววิธี
แซวผมมาแหละผมดูไม่ออกผมแม่งไม่ไม่ไม่ สนแต่ไม้ปลายแล้วก็ไม่ได้สนคือเป็นคนที่ไม่มีไม่มีไม่มีทักษะเรื่องการสังเกตจำปา เออแต่คนอื่นอาจจะมีแทงอย่างเดียวนะครับสอนกับแทงสองอย่างแทงก็ไม่ได้เรื่อง
แทงอย่างเดียว
ไม่มีเวลานะครับอ่ะโอเคเออคุณชัยวัฒน์แซวนะครับแม่นจริงๆจำแม่นว่าผมแม่งจำไม่ได้ <laughs> เอามาดูโอเคผ่านไปนะครับไม้คิวแขกรับเชิญของเรานะครับหัวเก้าสิบเจ็ดครับหนัก สิบแปดจุดห้า นะครับด้ามยี่สิบเก้าจุดเจ็ด balance สี่สิบสี่ใครที่สนใจไม่จำเป็นต้องสเปคนี้แต่ว่าลองดูครับเป็นเป็น guideline นะครับถ้าคุณอยากได้ ประมาณนี้ลองไปสอบถามดูได้
ไม่ไม่เข้ามือนี่ เขาเปลี่ยนให้ใหม่ด้วย
ใช่ใช่เครดิตเขา เขาเคลมไว้ว่าการรับประกันคุณภาพใช้แล้วนะครับ ไม่ถูกมือ สิบสี่ วันก็ เอาไปคืนได้นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ เมื่อก่อนแทงธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้แทงลูกแทบแตก <laughs> อ่าพี่ปั่นสอนแพงไหมครับ เอ่อสอนผมเนี่ยอยู่สี่สอนครับ ไม่แพงครับ เพราะว่ารวมๆมาแล้ว ห้าพัน กว่าบาทเองไหมคิวผม นะสิแม่ยื่นหอกมาแล้วต้องรีบจิ้มหน่อย <laughs> ชีวิตนี้เพื่อเธอ สวัสดีครับ เบานิด เบานิดนึงครับโอเคเสียงผมดังไปใช่ไหมครับ
เสียงว่าเสียง
โอเค ขออภัย ขออภัย อ่ะ ผมอาจจะอยู่ใกล้ไมค์ไปหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตะโกนดังไปนิดนึงนะครับ ห่างนิดนึง นะครับ
ตอนนี้พี่ไล่กระทู้
อ่ะผมมาไล่กระทู้นิดนึงครับ
ตอน
นะครับ สวัสดีคุณ กมลพันธ์นะครับ อาวุธไม้คิวเริ่มเบี้ยวแล้วครับ อยากได้ไม้ใหม่นะครับ อันนี้คุณเคคุงนะครับ
เสียงดังฟังชัด
เสียงดังฟังชัด ขออภัยเสียงผมอาจจะเป็นคนเสียงดังด้วย แล้วก็ เอ่อ พูดใกล้ไมค์ไปเมื่อสักครู่นี้ไปอยู่ใกล้เอียงตัวเยอะไมค์ดีครับ <laughs> วันนี้ฉากหลังไม่เขียว เออ มีคุณแซวชัยวัฒน์
มีคอมเมนต์เลยดีกว่า
อ่านี่คอมเมนต์เลยนะ อ่าโอเค นี่เหรอ
ใช่
พี่ปั่นใช้หัวทรงไหนเหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผม
เห็นนิดๆวะ
ผมจะเน้น ทรงกระทะหรือว่าเห็ดนิดๆครับ
เห็น
เห็ดเห็ดทาริยากิไม่ใช่ เห็ดเห็ดแบบเห็ดแบบมาริโอครับ เดี๋ยวไว้ถ่ายมาให้ดูดีกว่า คุณพีรพัฒน์อยากเห็นไม้คิวผมเหรอครับ ได้ได้เดี๋ยว อี พี หน้าจัดให้ดูแล้วกันอะถ้าอยากเห็นจริงๆไม้ผมไม้ธรรมดาครับนะครับ แต่ว่าเป็น เป็นไม้คิวที่ปลูกจากดินเจ็ดป่าช้า มันอาจจะศักดิ์สิทธิ์หน่อยอย่างเงี้ย เป็นต้นแอร์ที่ปลูกจากดินเจ็ดป่าช้า เล่นของแปลกนะครับ คุณกุ้งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมจะได้จับรางวัลคนช่างแชร์เป็นกระเป๋าครับนะครับ เป็นกระเป๋า
ของจริงมาดู
เอาของจริงมาดูหน่อยทักแบง
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นแหละวางอยู่ ชอบและติดตามมานานแล้วเป็นเพจที่ให้สาระมา ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ใครที่คิดว่าเพจผมมีประโยชน์นะครับ รายการมีประโยชน์ก็ฝากกันแชร์ไป
ผมเคยได้แล้วก็บอกว่าสวย
อ่ามีคนเคยได้แล้วบอกว่าสวย
อีพีที่แล้วช่างแชร์
นี่นะครับ ผมให้ดูไหว นะครับ เออโอเค นะครับ มีเป็นสีที่ ผมว่าสวยที่สุดละนะครับ เอาไป เท่อะเอาแบบว่ายืนอยู่รังสิตอยู่แถวดินแดงก็มองเห็นน่ะว่าคุณห้อยกระเป๋าของเรานะครับ อ่ารางวัลคนช่างแชร์ครับ เอ่อ อี พี นี้ผมขออนุญาตแจกรางวัลเดียวนะครับ นะนะนะ
ช็อกไหมช็อกกันนึงก็ได้
ช็อกเหรอเอาโอเคโอเคได้น้องเต็มบอกว่าอยากให้แจกช็อคด้วยได้ครับไม่มีปัญหา เพราะว่าอ๋อพอดีผมเป็นห่วงเรื่องเวลาครับโอเคเพิ่งจะเพิ่งจะสองชั่วโมง จริงๆอยากคุยกับเต้นานกว่านี้ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจับรางวัลก่อนช่วงดูกระทู้นะครับนะครับ ผมก็ผมว่าเป็นคนที่เอ่อเรียกว่าเคย อี พี แรกๆตกหล่นเรื่องกระทู้มากเสียมารยาทมากนะครับพยายามแก้ไขตัวเองเพราะว่าเป็นคนที่ คือคือหน้าจอผมมองแล้วผมลำดับไม่ถูกเพราะว่ามันเยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ผมไล่นิดนึง ผมผมเนี่ยพอติ๊กข้ามไปแล้วเนี่ยผมหาไม่เจอละ
มันเยอะ
มันเยอะแล้วมันเรียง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 อ่ะโอเคเดี๋ยวผมสวัสดีไม่หมดเนี่ย อันนี้คุณสลาวุธอ่าสวยจริงๆนะครับขอบคุณมากครับนะครับแทงทีขนลุกกันทั้งโต๊ะเลยใช่ไหมครับพี่ <laughs> ใช่ผมว่าต้องหาไม้แอดที่ปลูกจากดินเจ็ดป่าช้าอย่างเงี้ย work นะ มันจะเป็นไม้ที่ขลังเนี่ย มีกี่สีครับผมมีสีเดียวรับรองว่าของแท้ต้องสีขาวครับในส่วนของกระเป๋าโวเคนอย่างนี้นะครับอ้าวโพสุวรรณหนึ่งครับเลยเหรอ <laughs> นี่ยังไม่จับเลยยังไม่จับเลยนะครับ อย่าลืมนะใครที่มีวันเกิดก็มาแจ้งได้นะครับเรา birthday ให้มีของขวัญให้นะครับแล้วก็ช่างแชร์ต่อไปนี้ช่างแชร์ผมให้เป็นกระเป๋าเดี๋ยวมันมีกระเป๋า limited อีก ยังไม่เสร็จนะครับน้องเฟรมเป็นคนเลือกสีด้วยนะครับโอ้เท่มากไฮโซมากยังไม่บอกว่าเป็นกระเป๋าแบบไหนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้แต่ก็ต้องทำตามกติกา ด้ามไม้ตายพายโอ้โหอะไรเออนะ
ดำดำ
ดำตายพายแบบว่า
ดำปีเลยอะ
คือแบบว่าแทงไม่เก่งไงต้องอาศัยแบบว่าของขลัง
ใส่โชคใส่ดวง
เอออาศัยโชคแบบว่าเป็น เป็นไม้ฝาโลงมาทำเป็นไม้แปะอะไรเงี้ย อ่ะผมจับแล้วนะขออภัย
ปิดปิดหน้า
บังหน้าตัวเองก่อน มันไม่มีซาวไม่ตื่นเต้นเลย
อ่า อะไรนะ
ใครวะ
วีรพัฒน์ พี่ต้องค้างค้างให้เขา
<laughs> พีรพัฒน์พีรพัฒน์พีรพัฒน์ มันได้กระเป๋าเว้ย
อยู่หรือเปล่า
อยู่หรือเปล่าอยู่กดหนึ่ง
อ่า
อยู่กดหนึ่ง อยู่กดหนึ่งเดี๋ยวผมเอาหน้าออกก่อน อ่า
พีรพัฒน์
โอเค
ชาญกิจโกศร
พีรพัฒน์อยู่มาแล
มาละ อ่าช็อกช็อกให้ช็อกกัน
้ว อ่ะโอเค รางวัลต่อไปเป็นช็อคแสดงความยินดีด้วยครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่ะ เออโอเคโอเค ตกใจ อ่ะ ให้ดู ช็อคมีคนบอกว่าใช้ดีมากนะครับได้ไปแล้ว นะครับ ช็อค
เออนี่โฟกัสเร็วอ่ะ
อืมโอเคนะครับเป็นชอล์ก อ๋อมัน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 เป็นสีส้มครับพอดีเดี๋ยวมันไปซ้อนกับ green screen นะครับเป็น chalk silver นะครับใช้ดีนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาบอกแล้วที่ได้รางวัลไปนะครับก็บอกว่าใช้ดีนะครับ ผมเพิ่ง ผ่านไปเลยวันเกิดสิบสามไม่ทันน่ะก็คุณสิบสามศุกร์สิบสามอ่ะอยากให้นะอยากให้นะจริงๆอยากให้นะครับ จริงๆอยากให้ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะที่มันจังหวะตรงกับวันที่เราไลฟ์สดจริงๆแต่ก็นะไม่อย่างนั้นเราก็มันก็ไม่มีอะไรพิเศษสำหรับคนที่วันวันเกิดจริงๆนี่ใช่ป่ะไม่งั้นคนที่เกิดยี่สิบสองก็มาเอาสิบห้าก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็น ชอล์กนะครับ การันตีเลยนะครับส่วนใครที่อยากได้ก็ไปหาซื้อที่ ยู เค Snooker Shop เอานะครับ มันไม่เร้าใจเลยเว้ย ไม่มีไม่มีมือไปเปิดซาว
เดี๋ยวเราเวอร์ชันใหม่อัปเดต
คุณต้า นะครับคุณต้า เดี๋ยวผมหลบหลังมือก่อน
คุณต้าได้ไปยัง
คุณต้า
ได้ช็อคไปยัง
เฮ้ยคุณต้าได้ช็อคป่ะ
ได้ช็อคให้คนอื่นไหม
คุณต้าได้ช็อคไปยัง ถ้าได้ช็อคไปแล้ว สละสิทธิ์เนอะอยากให้คนอื่นได้นะ จริงๆเราเป็นรายการที่อยากจะให้ได้กันทั่วหน้าทั่วตานะครับ ได้กันทุกตำบลนะครับ
อยู่หรือเปล่า
อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
นะ ใครได้ <laughs> คุณโพสุวรรณจะเอา เอออยากให้คุณโพสุวรรณจริงๆแกมีความพยายามจริงๆเออ โพสุวรรณนะครับคุณต้าอยู่ไหมคุณต้า คุณต้าได้ยัง
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ทักหนึ่งเลย
คือถ้าใคร ยังไม่ได้หนึ่งนะยังไม่กดหนึ่งนะ คืออย่างนี้ถ้าเกิดใครได้รางวัลแล้วเนี่ยคือได้อะไรไปแล้วเนี่ยบางทีก็สละสิทธิ์ได้นะครับถือว่าแบ่งปันกันผมว่าน่ารักครับแล้วก็มีแฟนคลับหลายๆคนที่ทำกันนะครับยกให้คนอื่นนะครับเพราะว่าตัวเองได้แล้ว
ไม่อยู่นะคุณต้า
อ่ะคุณต้าไม่อยู่นะครับ อ่าคุณต้าไม่อยู่
อ่า
นะครับเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยผมเชื่อว่าบางคนได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องได้อีกนะครับ <laughs> คิดให้เลยนะครับก็แบ่งคนอื่นนะครับเพราะว่าคนที่ทำตามกติกาบางคนดูรายการแต่ว่าไม่อยากไม่อยากได้ของขวัญก็มีไม่อยากได้อันนี้ถือว่าเราเอามาแบ่งปันกันครับนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อ อ่ะ จะหลบไงดีวะงงเว้ย
วินัยอยู่สุข
มันเห็นหน้าผมอ่ะมันก็เลยไม่โฟกัส อ่ะโอเค คุณ
วินัยอยู่สุข
คุณวินัยอยู่สุขครับ กมลพันธ์กดมาหนึ่ง <laughs> คุณวินัยอยู่สุขครับกดหนึ่งถ้าอยู่ นะครับ ไม่ใช่คุณกมลพันธ์ <laughs> สวัสดีนะครับแต่ว่าคนที่ได้นี่คือคุณวินัยนะครับคุณวินัย วินัยอยู่ไหมครับอ่ามาแล้วแสดงตัวมาแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับช็อคนะครับเดี๋ยวผมให้ดู
ยังมีค่าจัดส่งด้วยนะ
อ่า
ห้าสิบบาท
อันนี้คุณต้องรับผิดชอบ
อี เอส
อี เอ็ม เอส นะครับ ห้าสิบบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวติดต่อกันในเพจนะครับนี่คือหน้าตาของ ของรางวัลนะครับช็อคนะครับ รู้สึกว่า ให้คุณเลือกได้นะครับเลือกสีเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับแต่ว่าเดือนนี้นะครับนี่คือของรางวัลในเดือนพฤศจิกายนที่เราจะไปรวมกันแล้วลุ้นกันในช่วงปลายเดือนนะครับ อะไรที่ไม่ถูกต้องเสียงดังไปอะไรพวกนี้แจ้งผมมาได้แล้วก็อะไรที่ดูแล้วแบบว่าเฮ้ยมันไม่ work เลยนะครับ ก็แจ้งมาได้นะครับแนะนำกันแล้วก็ เอ่ออยาก ฟังแขกรับเชิญคนไหนอยากเจอแขกรับเชิญคนไหนอยากฟังเรื่องราวอะไรแล้วก็อะไรที่ดูแล้วมีความรู้นะครับมีประโยชน์กับวงการ Snooker แนะนำเข้ามาครับหรือว่าส่งเข้ามาผมยินดีนำมาเผยแพร่นะครับถ้าเราคัดกรองแล้วแล้วดูแล้วมีประโยชน์นะครับอ่ะ
อันนี้คือใครแบบหนึ่งนะ
นี่เหรอ
เขาบอกว่าของผมสัมภาษณ์วันที่ยี่สิบเก้า
อ๋อน้องไผ่นะครับอ่ะโอเค
อ่า
เอฟ ซี ไผ่กระบี่นะครับ
อ่า
อ่าก็อันนี้แจ้งไว้เลยว่าปลายเดือนนี้เราจะได้คุยกับ เจ้าของแชมป์เยาวชนอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดครับหรือว่าที่เขาเรียกกันขำๆว่าไผ่ดำนะครับน่ารักมากเลยหรือว่าไผ่กระบี่นะครับผมจองคิวไว้ละนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับก็ติดตามเอ่อเป็นน้องใหม่น่ารักมากนะครับเออไม่ใช่น่ารักมากพูดแบบฝีมือดีมากเออนะครับแล้วก็ดูดูเหมือนว่าคำว่าไผ่ดำเนี่ย
ดาวรุ่งดาว
<laughs> เก๋มากใครน่าเป็นคนคิด นะเรียกไผ่ดำ นะครับก็คิวไว้แต่ อี พี ต่อไป อี พี หน้านะครับ แอม
ร้อย
นครปฐม นะครับแอมนครปฐม
นอน
นะครับอ่า ผมคิวไว้แล้วนะครับ อี พี หน้าเราจะได้พบกับคุณแอมนครปฐมนะครับอ่ะ โอเควันนี้แจกไปละสองรางวัลเรียบร้อยนะครับ ก็คือ คุณพีรพัฒน์กับคุณ วินัย นะครับ อืม มีอะไรเสริมอีกไหม ครับ มีอะไรเสริมอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีละ โอเค นะครับ มีคอมเมนต์อะไรอีกไหม ที่ผมยังตอบไม่หมด อ่า นะครับ มีอะไรไหม
นานมาก ไลฟ์กัน
เนื้อเนียนดีไม่สากช็อก
สองชั่วโมง
อ่า โอเค นะครับ หมดยัง
เดี๋ยวเราจับไม้คิว อี พี หน้า อี พีนู่นเลย
อ่า อ่า อีกสอง อี พี ครับ จับไม้คิว ยังไงก็แรนดอมชื่อกันเข้ามาครับ
สะสม
นะครับ อืม อ่า <laughs> น้องไผ่ลืมแล้วนะครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวทางรายการติดต่อไปครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับ เรื่องเวลาทั้งหมดนะครับ เอาละครับ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงท้าย โตโยไทยนะครับ แพรไม้ฟู้ดการ์เด้นนะครับ แล้วก็ในหมวดของ เอ่อ โต๊ะสนุกขอบคุณฮันเตอร์ครับ ขอบคุณโกมล Snooker ฟีโน่ Snooker สี่คูณสี่ แล้วก็ผู้ผลิตคิวครับ ขอบคุณนิกคิว เอเชียคิว ชัยคิว อิมเพรสชั่นคิว ไลฟ์คิว แล้วก็ ยู เค Snooker Shop แล้วก็ขอบคุณ Q Sport Thailand ภาพสวยๆ ด้านหลังผมเป็นฝีมือพี่ปืนครับ นะครับ Q Sport Thailand นะครับ ขอบคุณ Snooker Cheer ครับ ถ้าคุณมีแมตช์แข่งขันดีๆ เกิดขึ้นในโต๊ะของคุณกรุณาติดต่อไปครับ คุณจะได้รับการถ่ายทอดสดแบบมืออาชีพนะครับ มีมุมกล้องถึงสามมุมกล้อง แล้วก็ราคาสบายกระเป๋านะครับ อ่า